วันเก่าๆของเรา ให้ สวัสดีค่ะ ทุกครั้งที่สบตากัน ส่วนลึกในใจมันยังบอกฉัน ดีค่ะ วันนี้มิวเลิฟ มาไวมาก ใจ คิดถึงวันเก่าๆของเรา พี่เกมมาตีแบดไหม ว่าอะไรเข้าตา ทันด้วยเหรอ กินข้าวแล้วค่ะ กินตั้งแต่5 โมงแล้ว คุณครูเดียหนูอยากออกกำลังกายมาก เดี๋ยว วันที่19จันทร์อังคารพุธหนูไม่ว่าง เดี๋ยววีคหน้าปิดกล้องละ หนูจะได้กลับไปชดใช้กรรม ให้ พี่เกมตีไหมวันที่20สวัสดีค่ะ ฟอร์มติด สวัสดีแพลลี่ ซูกัสเป็นตัวประกัน <laughs> คุณครูอย่าเพิ่งทำอะไรลูกหนู หนูน่าจะช่วงนี้2 วีคนี้หนูน่าจะได้ตี พฤหัสศุกร์เสาร์ อุ้ยไม่ใช่คนละเรื่องกัน หมายถึงออกกำลังกาย เมื่อ <laughs> กี้พูดถึงตีแบดเอามาปนกัน หนูน่าจะได้ออกพฤหัสศุกร์เสาร์ พี่เกมวันที่20หนูยังว่างอยู่นะ ตอนแรกจะตี19แต่ว่าน้องๆเข้าตึกกัน เมลี เอ้า หนูนึกว่าเขาไปหน้าเซตกัน ทำไมเธออยากเลิกกัน คุณบูมเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ <laughs> เอ๊ะ บูมมาแค่ไม่กี่ซีนนี่ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือดิฉันโซโล่จ้ะ ไม่น้องยังไม่ส่งมาให้นะเดี๋ยวเขาส่งให้ ก็วันเสาร์นี้ไม้เต้นไหมอ่ะ เขาเข้าตึก แล้วก็ถ้า แต่ก็ลงไว้ก่อน ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่คิดว่าไปเต้นอยู่วันเสาร์ <laughs> สวยมากฮะติดตามมานานแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกไป บูมมาดู บอกบูมมา <laughs> บูมทิ้งไว้ทำไมทิ้งฟุกไว้ทำไมคน
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้นั่งมา
พรุ่งนี้นางมาแค่2 ซีน
พรุ่ง นี้ไม่อยู่เลย
ใช่พรุ่งนี้นางมาแค่2ซีน บูมถ้าติดตามมานานนี่บูมบอกว่าอะไรวะ <coughs> บอกว่าสวยสวยมากเลยฮะติดตามมานานแล้วถ้าติดตามมานานแล้วพรุ่งนี้ต้องอยู่จนจบนะ <laughs> อยู่จนเลิกกอง เอ๊ะเมื่อกี้ไมค์พูดว่าอะไรนะเสาร์นี้ไมค์ไม่น่าได้ไปอ๋อ เขาดูก่อนเพราะว่าเขาว่างแต่ว่าอาจจะไม่ไปเหมือนกัน ถ้าไมค์ไม่ไปเขาก็คงไม่ไป ล่าสุดที่ไปเต้นมาเขาปวดหลังมากเลย บอกไอหลังตอบไอจีก่อน <laughs> แป๊บนึง ฟุกบอกว่าตอบไอจีก่อน <laughs> ฟุกบอกว่าไอเอ้ยไม่ใช่ฟุกบูมบอกฟุกไม่ใช่ฟุกบอกบูม บอกว่าตอบไอจีก่อน
ไม่ตอบไม่ตอบ
<laughs> บอกว่าเขาเล่นเกมอยู่ น้องน้องเล่นเกมอยู่ อย่าร้าย <laughs> อะไรอะไรคืออย่าร้าย ไม่พรุ่งนี้มาแค่2ซีนอ๋อเข้าใจละ ไม่แต่พรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้ของพี่อะ มาจนเลิกกอง ต้องอยู่ปะพี่ซันนี่ต้องอยู่นะ แต่พรุ่งนี้นาวโซโล่ตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆลิตา <laughs> มีคนคิดถึงลิตาเหรอ สวัสดีค่ะคุณเลน คุณเลน อันยอง <laughs> นี่นะคะฝากซีรีส์ด้วยนะคะเขาเพิ่งจะปล่อย เอ๊ะมันไม่ขึ้นอ่ะมันปักหมุดไม่ได้อ่ะ ว่าอดโปรโมทเลยมันปักหมุดไม่ได้ น้องซิน ช่วงนี้ไม่ว่างเลยวีคนี้ไม่น่าว่างคิดก่อน ไม่ค่อยว่างน่าจะต้องวีคหน้า เห็นรูปแฮปปี้แล้วน่ารักดีอะที่มันนอนหงายพุง
ซุบซุบซุบอ้าว
อ่ะแต่2 ทุ่มละไว้จัง เอาไอ้บูไปแล้วเหรอ อ๋อไปแล้ว พี่นอนตอนไหนคะ โอ้ยากเลย วันนี้ออกกองค่ะน่าจะ ตอบยากนิดนึงว่าจะนอนตอนไหน อืม มีคนดันคอมเมนต์ แต่ถ้าปิดทีนึงมันก็จะไม่เห็นอีกเลยนะ มันก็จะไม่เห็นคอมเมนต์เลย ถ้าเราปิด อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ค่ะ เฮ้ยกินอยู่เหรอ วันนี้ไปกินเหรอ นั่งกินตีน้อยแล้วคิดถึงพี่มิวเลย เอ้าทำไมของน้องซินปักหมุดได้อะ เอ้าอะไรวะ พี่มิวชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อะไรอะบุฟเฟ่ <laughs> พวกแบบปิ้งย่างพวกชาบู แต่จริงๆก็กินได้หมดนะ กินได้หมดเลยเมื่อก่อนตอนที่ไม่ได้คุมอาหารชอบกินส้มตำ แบบแซ่บๆแต่พอคุมอาหารปุ๊บเหมือนร่างกายมันจำแล้วว่าเราไม่กินแบบรสจัดพอเราไปกินปุ๊บมันก็จะแสบๆแสบปากแสบท้อง แต่เมื่อก่อนชอบมากชอบส้มตำชอบแบบคอหมูย่างไก่ย่างข้าวเหนียวแคบหมู อร่อย อ้าวแอดไม่อยู่เหรอ แอดมินไม่อยู่เหรออ๋อนี่ไงก็อยู่ ลิตาลิตา สวัสดี ให้ เขาให้โบกมือ เขาบอกให้โบกมือ ก็เขาบอกให้โบกมือ โอ้ มินช็อกอร่อยหรือไม่อร่อย มินช็อกเหรอ ก็อร่อยก็กินได้ เราเป็นคนที่กินได้หมดแต่อยู่ที่ว่าจะเลือกกินอะไร งงใช่ไหม จะไปถ่าย เออ จะมีไปถ่ายที่ร้านนิยายสาขาตลิ่งชันอีกไหมครับ อืม ก็นี่เป็น เขาเพิ่งมาเก็บ ที่นี่ <laughs> หมดวันนี้พอดีเลยค่ะ เอ๊ะ เหมือนเราเจอกันใช่ไหมอะ ไม่แน่ใจ <laughs> เขาน่าจะออกไปแล้ว อืม แป๊บนึงนะอ่านแชทแป๊บนึง อ๋อโอเค พี่ชอบกินของหวานไหมคะแล้วชอบอะไรคะชอบกินของหวานค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยกินชอบกินไดฟูกุที่เป็นสตรอเบอรี่ที่แบบชิ้นใหญ่ๆ แบบ ใหญ่ๆอ่ะ ชอบไส้ที่เป็นมัทฉะช็อกโกแลต แล้วก็อะไรอ่ะ ที่เป็นมันม่วงแต่ไม่ค่อยชอบไส้ถั่วแดง มีแพลนเล่นละครไหมคะอันนี้เรื่องนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกึ่งละครค่ะ ที่ไทย น่าจะเป็นกึ่งละคร เรากำลังจะเข้าไปในอ่านใน question ไปแล้วดีกว่า